วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ หนึ่ง เวลา สิบห้า นาฬิกา ดัชนี พี เอ็ม ไอ การผลิตแบบแฟลตประจำเดือนมิถุนายนจาก เอส แอนด์ พี Global Europe คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเก้าจุดสี่ เป็น สี่สิบเก้าจุดหก สอง เวลา สิบห้า นาฬิกา ดัชนี พี เอ็ม ไอ การบริการแบบแฟลตประจำเดือนมิถุนายนจาก เอส แอนด์ พี Global Europe คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเก้าจุดเจ็ด เป็น ห้าสิบ สาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ดัชนี พี เอ็ม ไอ การผลิตแบบแฟลตประจำเดือนมิถุนายนจาก เอส แอนด์ พี Global อังกฤษ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบหกจุดสี่ เป็น สี่สิบหกจุดเก้า สี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ดัชนี พี เอ็ม ไอ การบริการแบบแฟลตประจำเดือนมิถุนายนจาก เอส แอนด์ พี Global อังกฤษ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบจุดเก้า เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ดัชนี พี เอ็ม ไอ การผลิตแบบแฟลตประจำเดือนมิถุนายนจาก เอส แอนด์ พี Global สหรัฐ คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก ห้าสิบสอง เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง หก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ดัชนี พี เอ็ม ไอ การบริการแบบแฟลตประจำเดือนมิถุนายนจาก เอส แอนด์ พี Global สหรัฐ คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก ห้าสิบสามจุดเจ็ด เป็น ห้าสิบสองจุดเก้า ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา เหรียญหมูเด้ง แรงบันดาลใจจากเจ้าฮิปโปสวนสัตว์ที่เป็นไวรัลและเป็นที่รักของผู้คนในชีวิตจริง มีให้เทรดแล้วบน bitazza ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ bitazza thailand blog dot com โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด